ไม่แห้งง่ายๆหรอก ขนแผ่นน้ำทองมาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อาราธนานิมนต์ พระครูสุตา เจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบล ธาตุพนม อนุโมทามิ ปฏิญาณนาไปทานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะสมิจโตสัพเพวะเรตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถาอยัญจะโคตกินาตินาสัพพมิสุปฏิปิตาทิกรตังหิตายาสัทธานโสปปติโสยติตามโมใจยังทัติโตเปตนะโกจันตกตังอุลาลาปรัญจปิโตนะมนุปตินะตุเมปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติโสอัตตาโตสุขิโตเวรโหปุตสะสะโรโกสุขิโตโหอิสัพพ
วะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ดีเด้อ
ชาจารณะสัม
อาจารย์สมอง
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสหัมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะ
แห่ผ้าด้วยกันนะครับ ไปจับผ้าเลย ไปจับผ้าเลยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทธสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก
ต่อไปถูกเหรียญอีกนะคุณแม่นะ
อากาลิโก เอหิปัสสิโก
พ่อของพระธาตุอีกเขียนชื่อลงนามเลยนะครับ
วะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติมีเวลาแห่ผ้าด้วยกันนะโยมนะรอบสุดท้ายแล้วสุ
แห่ผ้าด้วยกันได้นะครับ
เหรียญหรือเปล่าครับ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโน
เหรียญตรงนี้ เริ่มต้นร้อยเก้าสิบเก้าครับ อ่าเป็นใบจองครับ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามารถส่งไปรษณีย์ก็ได้ครับหรือว่าถ้า
ยายะที ใต้แล้วบ่ล่ะ ก็สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัต ตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาภะคะเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอา
ที่มัน
นายโย
ตัวที่มีแต่อยู่มีกล้องไหม
อานายโยอา เวขาปะรามิสัมปันโนอิติโสภะคะวาปัญญาปารามิสัมปันโน ลดล่มลง ปัญญาอุปปารามิสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารามิสัมปันโนวิริยะอุปปารามิสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารามิสัมปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมตตาปารามิสัมปันโนเมตตาอุปปารามิสัมปันโนเมตตาปรมัตถปา
ท่านจะทำกระเบื้องหลังขึ้นมาเลยท่านจะทำกระเบื้องสีก็ได้ ท่านก็ไว้เก็บผ้า แล้วก็เก็บไว้เรียบร้อย
ระวังตกนะครับ
เรื่องคือเรื่องสี เป็นเรื่องของการทำความดีเป็นสีสุภาพ
ปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธังสรณังคัจฉามิ
วันนั้น
นามามิ
วิถี
อิมัสมิงมงคลจักรวาลตั้งแต่ทิศเศรษฐีจงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งแต่สะมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตา ราสเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิพุทธจารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุยมาสมิงมงคลจักรวาลตั้งแต่ทิศเกษตรจงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตาราสเสมานาเกเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิธรรมจารปริเขเต ราคันโตสุราคัน สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพันเต เจติยัง สัพพังอปราทังขามทุโนพันเต กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงโพนสเมกบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตนาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำพระห่มพระธาตุห่มเจดีย์พระธาตุพนมเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีเป็นสิริมงคลในวันนี้เสร็จสิ้นแล้วในขณะประกอบพิธีอยู่นั้นบางครั้งบางทีข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ปุถุชน อาจจะประมาทพลั้งพลาดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่มีเจตนาและหาเจตนามิได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นเวรไม่ให้เป็นกรรมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศก หายโรคหายไป หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็นเวรภัย หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไปมีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จฉับพลันทันด่วน ในระยะวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดสาธุ